สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man เช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เขาได้ทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตระบบใหม่มาก็คือระบบเขาเรียกอะไรอะตีตีบอสแบบใหม่นะเออแล้วก็อัปเดต พวกเขาเรียกอะไรอุปกรณ์ใหม่มาทั้งหมดสามประเภทนะ ผมไม่รู้นะว่าในนี้มันขึ้นหรือยังอ๋อนี่ขึ้นละ เป็นชิ้นแรกนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรเซตเทมแฟตนะจะเพิ่มอัตราดูดเลือดของตน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือเซตแฟตชิ้นแรก เซตใหม่ ต่อไปเป็นเซตมือปืนนะครับ ติด ติด critical จะเพิ่ม damage ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้เพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ นี่มันน่าจะเมื่อใส่ครบมันน่าจะเพิ่มไปเลยนะ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเซตนักรบอ่ะ เออ คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เป็นเซตที่สอง ส่วนเซตสุดท้ายจะเป็นเซตนักมายากลนะครับ อันนี้จะกระตุ้นต้านทาน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าสมมติตอนเราติดต้านทานมันจะเอา damage สิบเปอร์เซ็นต์ มาฟื้นฟูเป็น เอช พี ของเรานะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งสามอันเนี้ยผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันเหมาะกับอะไรนะ อันแรกเนี่ยน่าจะเหมาะกับพวกแบบสาย speed speed damage นะ สำหรับใครที่เน้นเป็น speed damage ต้องเป็นอันนี้เลย อย่างพวกแฟตอะไรเงี้ยตามชื่อเลย เป็นอันนี้ ส่วนนี้จะเป็นอย่างพวกเอ่อ damage แรงๆเลย อย่างโกเคสึ อย่างทัตสึปากิร่างหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบเป็นตู้มเดียวอะแรงๆ อันนี้ถือว่าดี ส่วนนี้ก็เหมาะสำหรับพวก tank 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 กึ่ง damage อ่ะ อืม อย่างพวกเขาเรียกอะไร พวกเกโรก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อืม นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตใหม่สามเซต แล้วก็วันนี้เราจะไปทำการตีบอสกิลแบบใหม่พร้อมกับ เดี๋ยวผมจะบอกเป็นวิธีในการตีนะว่าตีแบบไหนจะถูกต้องนะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนไปตีผมเรามาดูตีโบลอสก่อนดีกว่า ซึ่ง เดี๋ยวตีโบลอสเสร็จปุ๊บอันนี้มัน สี่สิบเก้า เดี๋ยวเรามาเปิดของทองด้วย เดี๋ยวเราไปตีบอสใหม่เป็นรอบที่หลัง อ่า ตีทีหลังแล้วกันนะ อ่า ถ้ามีเสียงฝนเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากพายุมันเข้าเนาะ แล้วก็มีเสียงฝนถือว่าเป็นเสียง background ไปแล้วกันนะ เออ ซึ่งมันก็ไม่น่าดังมาก มันก็ พอประมาณนะ แต่ว่าเสียงผมน่าจะดังกว่าแล้วแหละ มา ตอนนี้เราจะใช้เป็นคอใหม่ อย่าง อ่า คอเกโรขั้นสอง แล้วก็เป็นโบลอสอาวุธสามดาวนะ ซึ่งเราได้มาแล้ว damage ขึ้นมาเยอะมากนะครับ สำหรับทีมผม ปกติผมตีจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ถึง สามร้อย เจ็ดสิบ แปดสิบ เอ็ม ประมาณนี้ พอเปลี่ยนมาเป็นอาวุธโบลอสแล้วคือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ขึ้นนะ สำหรับตอนเย็น เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเตะเท่าไหร่นะ ซึ่งอันนี้เป็น อ่า โบลอสเตะติดกระดูกเหลืองนะ มาดูว่าปั๊บ ปั๊บ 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 ซัดเข้าไป สี่สิบสอง อันนี้ถือว่าเฉยๆนะฮะ เพราะบางทีมัน มันติดเคียมันจะแรงกว่านี้ เดี๋ยวมาดู damage กัน ถือว่าดูเป็น เนี่ย ห้าร้อย เอ็ม ซึ่งตอนกลางวันอ่ะ เอ้ย ซึ่งตอนที่ตอนมันอัปเดต patch เข้ามาใหม่ ตอนเซิร์ฟเปิดปุ๊บผมมาตีละ รอบหนึ่งมันแรงกว่านี้นะ มันได้เยอะกว่านี้มาก แต่ว่ามันน่าจะติดคีย์รอบนี้ไม่ติดคีย์ มา เดี๋ยวมาลุ้น item กันก่อน เอาเป็นเซตอะไรก็ได้ ขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็นอะไรก็ได้ที่มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะ มาป๊าบ มาเอ้ย มีออฟพิเศษด้วย โอ้ยโจมตี โจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์ป้องกัน โอ้ย ก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะ ก็เก็บไว้ได้ เดี๋ยวเรามาตีบอสอีกสักรอบหนึ่ง มา มาดู damage โบลอสกันดีกว่า คลิปวันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอธิบายการตีบอสตัวใหม่ด้วยนะ แบบค่อนข้างละเอียดหน่อย ซึ่งใครไม่อยากดูช่วงนี้ก็สามารถกอข้ามไปดูช่วงหน้าได้เลยนะ เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนช่วงตีบอสใหม่ก็ให้ฟังกันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตีกันไม่เป็น damage มันจะได้น้อยนะ มา มาเริ่มละตีสำหรับการตีบอสใหม่ ซึ่งการตีบอสใหม่นะครับ มันจะมีให้ตีทั้งหมดสาม wave เหมือนพวกตีตะขาบเออ ตีทั้งหมดสาม wave นะ ซึ่งนี่มันจะมีดูซ้ายล่างนะ มันจะมีเป็นเขาเรียกอะไร เป็น buff พิเศษนะ ซึ่งรอบแรก รอบแรกให้เราจัดทีมที่เป็น ตัวมีเผาไหม้กับกัดกร่อนนะ แบบเอาให้ได้ทั้งทีมเลยยิ่งดีนะ เป็นเผาไหม้กับกัดกร่อนทั้งทีมเลยยิ่งดี ฟังอันนี้อธิบายอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมอธิบายเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปตีกันข้างในน่าจะเข้าใจมากกว่านี้ ส่วนนี่นะสำหรับทีมแรกให้เป็นเผาไหม้กับกัดกร่อนทั้งทีมนะ ส่วนทีมที่สองให้เป็นทีมบทบทขยี้ทั้งทีม ตัวไหนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเอาเป็นตัวเก่งนะ ให้มันมีเอฟเฟกต์ตามนี้ก็พอ เพื่อมันจะไป boost damage ให้รอบที่สามนะ มันจะแรงมาก มา เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับรอบแรกเป็นเผาไหม้นะ เดี๋ยวนะ เผาไหม้ ผมขอหาตัวลงก่อนแล้วกันนะ เผาไหม้เมทัลไนท์มีเผาไหม้ เอ่อ เผาไหม้หรือกัดกร่อนนะ สองอย่าง ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อน นี่กัดกร่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีมเอาทีหลังแล้วกันนะ เราหาตัวที่มันลงมาก่อน อันนี้ กัดกร่อน เอ่อ อันนี้ก็กัดกร่อนแต่ไม่ต้องใช้ skill อ่ะ ผมไม่อยากให้มันใช้ skill นะ มากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อ อันนี้มันน่าจะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็นตัวที่มีความสามารถ เจนอสเผาไหม้ น่าจะเผาไหม้แน่ เดี๋ยวนะ มันขาดสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นราชาใต้ดินแล้วกัน นี่ คอเราจะเอาเป็น อันนี้มันถึกไหนเอาไว้แนวหลังแล้วกัน ตัวไหนถึกไว้แนวหลัง จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วน ผมว่า damage มันไม่พอ เอ้ย ไม่ใช่ damage ไม่พอ เขาเรียกอะไร คอนะ ตีปกติ ตีปกติ อันนี้ตีปกติได้ ตีปกติได้ อ่า ulti จะมี เขาเรียกอะไรวะ เนี่ย เออตัวเนี้ย ฟินิกแมนมัน อืม มัน มันมีเผาไหม้ก็จริง แต่ว่ามันคอมัน ผมว่าไม่ดี เอา เอาเป็นบาคุซันแล้วกัน แล้วเราเอาเป็นคอของบาคุซัน เราเอาฟินิกแมนออก เอาเป็น เออ เอาเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ skill ได้สามครั้ง เราจะใช้นี่นะ หนึ่ง อันนี้สอง แล้วก็เมทัลไนท์สาม จะเป็นประมาณนี้ มันจะได้ติดเผาไหม้หรือกัดกร่อนได้ประมาณนี้นะ เราต้องเซตทีมดีๆ มันมีผลกับการตีในทีมหลักเรานะ ทีมที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้ ทีมที่สองจะเป็นบทขยี้ เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ บทขยี้ บทขยี้ เราจะเอา เอ่อ เอาคิงใส่ไปแล้วกันนะ แล้วจักรพรรดิเด็กเราเอาใส่เป็นรอบ รอบ รอบ รอบสาม สำหรับจักรพรรดิเด็ก นี่ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน บทขยี้ แฟด แฟดก็มีบทขยี้ จักรพรรดิเด็กเดี๋ยวเราเอาใส่เป็นรอบสามนะ มันมีบทขยี้ นี่ดี เออ แล้วก็เป็นตัวแบบ basic ง่ายๆ เรามีตัว basic ง่ายๆอยู่ เออ นี่นี่ตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นโซนิก โซนิกอยู่ไหนอะ นี่โซนิก นี่เลย โอ้แต่คอมันก็ไม่ครบฮะ มันมีคออื่นไหมอะ เออ โห แล้วทำไมสายนี่มันเยอะจัง เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ตีปกติ ตีปกติ ตีปกติ อันนี้เราเอามายืนเฉยๆ เดี๋ยวผมขอ ขอคิดสักแป๊บหนึ่งนะ เนื่องจากอันนี้เราก็ศึกษามาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มาดูทีมของเรานะ เป็นการด้นสด เขาเรียกด้นสด ตีปกติ อันนี้ต้องใช้อันติ เอ่อ อย่างน้อยมันต้องให้มีสัก สักตัวหนึ่งสำหรับตัวสายแดง เอ่อ เดี๋ยวนะ สีแดงเหรอ สีแดงที่ติดอันนั้นได้ ไม่มี เราเป็นทีมนี้แล้วกันนะ อันติก็ ให้ เราต้องให้มันสลับกันละมั้ง สลับกันใช้อันติ ซึ่งทีมเราก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่สาม ทีมที่สามเราจะเอาเป็นโกเคสึ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเป็น damage หลักได้เลยนะ เราก็เอา เราเอาตัวที่แบบเราคิดว่ามันมีประโยชน์อะใส่มาได้เลย อืม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันต้องใช้พลังตัวหนึ่ง งั้นเดี๋ยวทีมที่สองผมเอาเป็นจักรพรรดิเด็กไป ไม่น่าดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ทีมที่สามเราจักรพรรดิเด็กไปแล้วกันนะ แล้วเราเอาตัวมันต้องเอาออกตัวหนึ่ง สายโจมตีออกตัวหนึ่งเหรอ จะเอาบีดคิงไม่ได้นะ บีดคิงต้องเอาไว้ตี เพราะฉะนั้นแล้วเราเราควรเอาจักรพรรดิเด็กออก เดี๋ยวนะ เราเอาควรเอาจักรพรรดิเด็กออก แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สองเราจะใส่เด็กไปแทนคิงนะ เราคิงไปไว้ตัวที่สามดีกว่า อันนี้เอาจักรพรรดิเด็กมาใส่แทนคิง ประมาณนี้ แล้วก็ให้ทีมที่สามเป็นคิง คิงแทนนี่ ประมาณนี้แล้วกัน นะ บอกแล้ว ช่องเราด้นสดสุดๆ กาโร่มีอันตายเกิดให้อยู่ช่องกลาง มา พร้อมละ เดี๋ยวเราจะไป test damage กันนะว่าจะได้ประมาณที่เท่าไหร่นะ ซึ่งก็ผมก็ยังไม่เคยตีนะ สนามยังไม่กระตุ้นหัวหน้าทีมต้องใช้ทีมปัจจุบันต่อสู้หรือไม่ ในสนามต่อสู้สองยังไม่กระตุ้นหัวหน้าทีม อ๋อ ยังไม่กระตุ้นอันนี้ อืม คอ เราจะเอาไงกับคอมันดีอะ หรือเราจะใช้คอตัว เอ้ย คอเด็กเหรอ คอเด็กขาด อย่างน้อยต้องมีสีแดงตัวหนึ่งนะ สีแดงเราจะเอา มัน มันไม่มีสีแดงอะไรที่ทำให้ติดบทขยี้ได้เลยอะ ทำไม ทำไมมันต้องไปอยู่กับสีอื่นหมดเลย ไม่เข้าใจ แล้วทำไมทีมมันต้องมีแต่สีเหลืองก็ไม่รู้เนี่ย อืม อะไรดี ยังไงเราก็ต้องเอาสีอื่นอ่ะหนึ่งตัว เอาหน้ากากหวานไป เอาหวานไปแทนแฟลชแล้วกัน อืม อย่างนี้ก็ได้จะได้ damage แล้วแหละ มา มาลองดูกัน สำหรับทีมแรก อันนี้ก็เป็นยิงธรรมดาแล้วกัน เอ่อ โกลิบาสก็ยิงธรรมดา อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ เอ๊ะ อันนี้มันน่าจะติดอยู่แล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช้ติซ้ำไปแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ย มันจะตีได้แค่สองรอบนะ แล้วก็ stack เดี๋ยวผมลดความเร็วก่อน stack มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะ นี่ พลังโจมตีมันจะเพิ่มทุกๆ อ่า เขาเรียกอะไร ถ้าเราเก็บได้สองสถานะเนี่ย อันนี้ผมได้สี่ ก็เท่ากับว่าผมน่าจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับความคิดผมนะ เนี่ย ห้า เราต้องพยายามทำให้มันได้สิบ stack อะ เนี่ย อันนี้หกละ เอ้ย โอ้ย ถึงว่าราชาทะเลเราไม่ควรใช้ ulti อะ เดี๋ยวผมขอออกแป๊บนึงนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะได้ test damage ให้มันสุดๆนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ผิดพลาดนิดหน่อย อ่า จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ไป เนี่ย ถ้าเราเก็บได้ ถ้าเราทำติดสถานะได้สิบครั้งอย่างเงี้ย มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะ มันจะมีผลกับทีมหลักทีมที่สามแล้วนะ นี่ มาดูกันเลย ตอนนี้ได้สี่ stack แล้ว แม็กสายฟ้าเตะไป เอ้ย แม็กสายฟ้ามัน อ๋อ มันนี่มัน stun อย่างเดียวนี่หว่า เราต้องเตะธรรมดา ไม่เป็นไร ไม่อยากดีละ ขี้เกียจละ ยิงธรรมดาไป ติดห้า stack หก stack ปั๊บปั๊บ เหลือเจ็ด stack เอ้ยเสียดายถ้าแม็กสายฟ้าไม่ได้ ulti รอบแรกนี้มันได้มันได้สิบ stack เลยเนี่ย เออเสียดายเว้ย ไม่เป็นไร ถือว่าพลาดนิดนึงไม่เป็นไรได้เก้า stack แล้วทีมที่สองอันนี้จะเป็นทีมบทขยี้ นี่บทขยี้ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้แค่นี้เอ้ยแฟดเออนี่ <laughs> ไม่ทัน ไม่เป็นไร จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ของผมมันมีบทขยี้แค่นี้ถ้างั้นผมต้องเอาคิงเข้ามาแทนอ่ะ เดี๋ยวเรากดข้ามไปแล้วกันนะ สนามจบเรียบร้อย คิงไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้อันนี้ประมาณนี้ได้สี่ กับสาม ไอ้สี่นี่คือทำไมมัน stack แปลกๆวะ สำหรับอันที่สามมันจะตีได้แปดรอบ stack ก็จะอยู่ข้างๆนั้นจะเป็น buff damage ดูตรงนี้เอาก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม รวมบั่นทอนเอฟเฟกต์ทนทานได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อนี่มันเป็นเลขเฉยๆนะปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ดูไม่ทันน่าจะถึงร้อยป่ะเนี่ยเมื่อกี้ ดูไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวขอดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ต้องดูใหม่ เดี๋ยวค่อยกด slow slow แล้วกันนะ เอามาดูกัน ว่ามันจะได้อยู่สักกี่ turn นะสำหรับบอสใหม่ สำหรับรางวัลมันก็จะเป็นเหมือนกับอันเดิมนะถ้าเราตีได้ถึง damage เท่าไหร่แล้วมันถึงจะได้กล่องเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเก็บครบเท่าไหร่มันจะไปเปิดเป็นรางวัลใหญ่ได้มาดูกัน ตัดไปงัดไปรอบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้ยร้อยอยู่นะ น่าจะถึงร้อยล้านอยู่นะเมื่อกี้ ร้อยพันหมื่นแสนล้านเอ้ยไม่ถึงเดี๋ยวมันน่าจะแค่สิบล้านป่ะเนี่ยร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านเพราะนี่มันแค่ห้าสิบล้าน แปลว่าเมื่อกี้มันน่าจะเตะวันดอกละสิบกว่าล้านนะดูไม่ทันเนี่ย สองล้านตีแบบแปดแสน มันจะมีแบบพีคเหมือน บอสตัวเก่าไหมที่แบบ ซัดเราทีเดียวเราตายอย่างเงี้ย เดี๋ยวมารอดูกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอันนี้เจ็ดล้านเออแปลว่าเมื่อกี้สิบล้านเลยถูกแล้ว ไม่น่าจะมีพีคแบบอันนั้นนะอันนี้น่าจะแบบเก็บ damage ไปเรื่อย มากดข้ามไปเลย เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูกัน จะได้เท่าไหร่ ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านได้ร้อยห้าสิบกว่าล้านของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้เอาไว้ อ่าเขาเรียกอะไรอัพการ์ดอัพดาวนะไม่ใช่การ์ดอัพดาวสิ เขาเรียกอะไรอ่ะเออจะไอการ์ดใหม่การ์ด buff ใหม่ประมาณนี้ เฮ้ยตีได้ถึงตัวสองเลยเหรอ กำลังต่อสู้ เอออันนี้ตีไม่ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันวัดที่อะไรนะเราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับการตีบอสครั้งเดียวแต่เดี๋ยวผมตีอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรามีสองตัว อ่า อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรสถิติในกิลเรานะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรในเซิร์ฟข้างเคียงใน เก้าเซิร์ฟอะ ไม่ใช่เก้าเซิร์ฟสิประมาณห้าเซิร์ฟนะ ว่าเราจะ อยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณไหน เดี๋ยวเราต้องดูก่อน อันนี้จะเป็นรางวัล ตอนนี้ของผมได้กล่องขั้นสุดท้ายละ ซึ่งมันน่าจะตีเลือกตีได้แค่ตัวเดียวนะ วันนี้เราตี เอ่อโคเวสึไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนอันนี้มันเป็นขุมทรัพย์กิล อันนี้มันน่าจะต้องแต้มถึงนะ เปิดได้สัปดาห์ละห้าครั้ง อันนี้ต้องแต้มของกิลนะ ถึงถึงจะได้ รางวัลก็จะมีเป็นเซต ไม่ใช่เซตดิ มันน่าจะเป็นสุ่มสีทอง สีม่วงหรือสีทอง อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงหรือสีทองเป็นการ์ดเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของจิปาถะเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาตีอีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะฟูเอาให้ฟู แต่รอบที่สองอ่ะมันบทขยี้น้อยมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เองอ่ะ ทีมที่สามผมก็ไม่มีบทขยี้ด้วยเด็ก ถ้าเราไม่เอาคิงเข้ามันก็จะไม่ได้ เราจะเอาไปประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่เป็นไร ก็จะเป็น ทีมเดิม เดี๋ยวเรารอกดข้าม อันนี้มันน่าจะได้ครบสิบนะ ถ้าโกลิบาสมันติดพิษทุกรอบนะ ก็น่าจะได้ครบสิบ buff พอดี อาจจะได้ damage แรงกว่าเดิมหน่อยนึงนะ ตีไป อันที่สองก็จะเป็นเซตบทขยี้ เรามีตัวที่ทำให้ติดบทขยี้ได้ทั้งหมดประมาณสี่ตัว เนี่ยเห็นไหม เด็ก <laughs> จักรพรรดิเด็ก อันตีไปก็ว่าวไปละ อด เนี่ย อันเนี้ยมันต้องลุ้นเอานะ เพราะว่ามันไม่ได้ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มันมีตัวตัวติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ไม่กี่ตัว อันนี้ก็จะได้ทั้งหมด ห้า ห้า ห้าสิบ กับอันนี้ สามสิบ เป็น แปดสิบ ไอ้รอบที่แล้วได้อะไร เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ประมาณนี้เท่ากัน บทขยี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปปรับไอเทมใหม่ เดี๋ยวมาดูโบลอส อืม โบลอสผมอาวุธแค่สามดาวนะ พลังโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะ สาม สี่ ห้า ห้าแสนมั้ง มันยังเบาอยู่นะ กดข้ามไป เราจะได้ไปพูดคุยอย่างอื่นอีก ว่ามันมีอัพอะไรมาบ้างนะ ร้อยห้าสิบสี่ น้อยกว่าเดิมนิดนึง ไม่เป็นไร สามร้อยกว่า อันนี้เราอยู่อันดับ เอ่อ มันยังไม่อัปเดตให้ เราตีครั้งเดียว นี่ตั๋วไม่มี ซื้อตั๋วได้วันละ ตั๋ว ซึ่ง damage มัน เสียงรถไปอะ อันนี้มัน เอ่อ ผมน่าจะขึ้นมา ของผมเท่าไหร่ สามหนึ่งเหรอ สามหนึ่งก็น่าจะขึ้นมาประมาณ เนี่ย ประมาณที่แปดนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้อัพ แต่เรากดออกใหม่ไม่อัพนะ มันก็ยังขึ้นแค่อันเดียวอยู่นะ ช่างมันไม่เป็นไร อันนี้เรามียี่สิบแต้มตั๋วเราไม่มี ตั๋วผมคงไม่ซื้อนะ มัน ยังไงนี้มันก็ได้ถึงขั้นสุดท้ายอยู่แล้วอะ กล่องสุดท้ายของตัวแรกก็มีโอกาสได้สีทองอยู่ แต่ก็อย่างว่านะ เกลือ เกลือแล้วเกลืออีก เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเรามันมีกิจกรรมอะไรถ้าผมจำไม่ผิด ผมขอนึกแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ มีกิจกรรมเป็นกิจกรรมเติม เป็นเติมรับ เขาเรียกอะไรเติมไอเทมนี่นี่ อันนี้ แพ็คใช้เพชรซื้อ อันนี้ใครมีเพชรเหลือก็สามารถซื้อได้ มันจะได้เป็น เนี่ย การ buff คุณสมบัติหลักเป็น เอช พี สุ่มรับ status มันจะมีบอกแค่คุณสมบัติหลักเป็น เอช พี ซึ่งอันเนี้ย ไอ้ถ้าเป็น เอช พี ธรรมดาผมมีเยอะแล้ว ผมไม่เอา แต่ที่อยากได้คือกุญแจนะ แต่ก็ สองพัน นะเนาะ มันก็น่าจะแพงไปหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นการ์ด buff สาย สายสำหรับของ เจนอส นั่นแหละ เออ สายเทคนิคนะ เพิ่มพลังชีวิต status หลักจะเป็น เอช พี ส่วน เอ่อ ต่อสู้เทคนิคการ์ด buff พลัง นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะ ใคร ใครซื้อแล้วก็คอมเมนต์ได้นะ เนื่องจากเราไม่ซื้อนะ เรา เราไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรนะ ส่วนอันสุดท้ายนะ จะเป็นการ์ดระดับ S หรือมังกร เป็นการ์ดสีทองอะ ระดับของแต่ละอันแล้วแต่เราจะเลือกนะ คุณสมบัติหลักจะเป็น เอช พี ส่วน buff buff พิเศษจะเป็นเพิ่มทนทานนะ อันนี้ก็แต่ราคามันก็แพงเอาเรื่องอยู่แหละ สามพัน สามพันสอง แต่ก็ของที่ได้ก็น่าจะพอคุ้มสำหรับใครเงินเหลือนะ ก็น่าจะได้อยู่แหละ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ก็ ก็ตามนั้นนะ ซึ่ง ยิ่งเป็นช่วงโควิดอย่างนี้ก็ ดูเงินในกระเป๋าดีๆ เพราะว่าเราเก็บไว้ไปทำอื่นน่าจะดีกว่านะ นั่นแหละก็ประมาณนั้น เดี๋ยวนะ ส่วน Hero Support อันนี้ Hero Support ผมซื้ออัน สามร้อย กว่าบาท ถ้าใครดูช่องผมจะรู้นะว่าผมซื้ออัน แค่ สามร้อย กว่าบาท เพื่อมาลองดูว่ามันจะถึงเลเวลสองร้อยไหม ซึ่งนี่นะผมยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ซื้ออัพเวลเลยเนี่ยยังเหลือสองครั้ง สองครั้งเท่าเดิม สองครั้งเต็ม รถยังเหลือเต็ม เสร็จปุ๊บตอนเนี้ยมันประมาณวันนี้มันวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ผมถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบหก มันหมดวันที่ยี่สิบสาม ผมมีเวลาประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วัน ผมว่ามันน่าจะได้ อันนี้มันผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งละ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ผมว่า ผมว่าน่าจะต้องเติมเพิ่มอีกนิดหน่อย ไม่น่าจะต้องเติมเยอะนะ แต่ก็ต้องรอดูก่อน เราจะเอาให้มัน safe ที่สุดนะ จะทำให้ดูว่ามันจะถึงหรือเปล่า ว่าถ้าซื้อสามร้อยกว่าอันถูกแล้วเราทำ quest ตันหมดเนี่ย เนี่ย สัปดาห์ผมตันละ ส่วนไอเนี้ยเขาเรียกอะไร ไอเนี้ยสัปดาห์ support เนี่ยตันแล้ว รายวัน support นี้ก็ยังไม่ตันนะ มันยังได้เก้าร้อย อันเนี้ยยังได้อีก ถ้าเราเก็บอันเนี้ยเต็ม มันก็มีโอกาส ได้ ถ้าเราเก็บเต็มทุกสัปดาห์มันมีโอกาสได้ ส่วนไอ้พวกเนี้ยก็ อ่า ไอ้สายครัดข้อมือเนี่ยผมจะเก็บไว้รอแลกโบลอสไว้ทำหกดาว ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นห้าดาวสองขีดอยู่ ก็ต้องรอทำไปก่อน ส่วนอันนี้เหรียญอันนี้ชิ้นส่วนโบลอสผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้ม เอ้ยโซโบลอสผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มไหม ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้แลก เราแลกแค่อันที่แบบได้ใช้จริงๆนะ อันอื่น อันไหนที่มันสุ่มอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา อันเนี้ยเรามีเยอะแล้ว สองอันเนี้ยมีเยอะแล้วเราก็ไม่เอา อันนี้ก็ เอ่อ ตัวปลุกตื่นเป็นสุ่ม ก็เก็บไว้ก่อน ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยาวขนาดไหนนะคลิป น่าจะโอ้เกือบยี่สิบนาทีได้แล้วมั้งเนี่ย พูดไปเรื่อยนะ ก็เป็นถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเก็บความรู้นะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรอีกไหม มันขึ้นแดงๆอ๋อวันนี้มี <laughs> อันนี้ลืมตีไปไม่น่าจะถึงแต้มเท่าไหร่นะ ช่างเถอะไม่เป็นไร นี่หน่อยๆ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะ สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างหรืออยากดูเป็นคลิปความรู้คลิปสุ่มอะไรก็สามารถกดดูในเพจได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางขวา ส่วนทางซ้ายจะแปะเป็นคลิป เอ่อ คลิปอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะ ใคร อืม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ไม่ว่าจะตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟังก็แล้วแต่นะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอานะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย